ต้มจืดใส่เห็ด ต้มจืดเห็ดใส่วุ้นเส้นนะคะ เห็ดดำค่ะ มันจะเหมือนเห็ดโคนเลย รสชาติ เหมือนเห็ดโคนบ้านเราได้เลย วันนี้ทำหลายเมนูนะคะ เมื่อกี้ก็เป็น เห็ด เห็ดเหลือง เอาทอดใส่กับแป้ง แป้งทอด ชุบแป้งทอด ส่วนอันนี้ก็เป็นผัดเห็ด ผัดเผ็ดเห็ดรวมมิตรค่ะ ผัดเผ็ดเห็ดรวมมิตร เห็ดรวมมิตรเอามารวมกัน เอามาผัดเผ็ด ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ต้มจืดเห็ดดำนะคะ เห็ดดำจะเหมือนเห็ดโคน รสชาติจะเหมือนเห็ดโคนบ้านเราเลย ออกเป็นหมู่ๆเลยค่ะ เห็ดดำก็มาต้มจืดใส่วุ้นเส้นนะคะ อร่อย ใส่หอมแดงกระเทียมลงไปด้วย แบบวีแกนนะคะ มังสวิรัติ น่าทานมากค่ะ เดี๋ยวจะทานเล่นเปล่าๆเสร็จละ ผัดเห็ดรวมมิตร น้ำเขียว อืม เห็ดดำ ต้มจืดเห็ดดำใส่วุ้นเส้น แบบมังสวิรัติวีแกน ไม่ต้อง ไม่ต้องฆ่าสัตว์ แซ่บได้เหมือนกันค่ะ เมนูนี้คันทำง่ายมากเลย เอาน้ำใส่ลงไป เอาเห็ดดำใส่ลงไป แล้วก็ทุบหอมกระเทียมใส่ ต้นหอมผักชีหรือว่าขึ้นช่ายก็ได้ เสร็จแล้วก็ ใส่ซอสแม็กกี้ลงไป แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไป ใส่ พริกไทยลงไป หอมกระเทียม แล้วก็ผงปรุงรส รสผัก หรือว่ารสเห็ดหอม อันนี้ใส่ผงปรุงรส รสเห็ดหอม แบบเจค่ะ แบบมังสวิรัติ แล้วก็ใส่ชูรสนิดหน่อย ถ้าเกิดว่าใครชอบน้ำตาลก็ตัดไปด้วย อืม รสชาติ อืม ใช้ได้เลยค่ะ แซ่บมาก อืม ใช้ได้ ใช้ได้ อืม อืมนี่เห็ด เห็ดหนังแกะเห็ดหนังไก่ แล้วก็ อันนี้ เห็ด ขอนสน อันนี้เห็ดเห็ดผึ้งขาลาย หลายชนิดค่ะ ผัดใส่ข้าวโพดแล้วก็ถั่วลันเตา จะได้ไม่ต้องแบบ เลี่ยนเลี่ยน ใส่พริกด้วย ใส่พริกกระเทียม แล้วก็หอม ใส่ซอส ผงปรุงรส รสผักหรือว่ารสเห็ดหอม ชูรสนิดนึง แล้วก็ ใครตัดน้ำตาลไปหน่อยหนึ่งก็ได้ ซอสก็ใช้ซอสแม็กกี้ อร่อยมากค่ะ ใครชอบเนยก็ใส่ผัดเนยใส่เนยใครชอบน้ำมันก็ใส่น้ำมันค่ะ ได้หมด อืมอร่อยมาก อืม ทานเปล่าๆนี่แหละค่ะเพราะเห็ดมันเยอะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะทานก่อน อืม อืม อร่อยมาก